เปล่าละ ของหายากด้วย สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันเแล้วนะครับ หมอเอื้อมนะคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกันแฮมแล้วนะครับผม นี่ วันนี้คุณชัน นี่มานะครับผม น้องบ่าวส่งมาให้ที่บ้านนะครับนี่มีปลาสดๆด้วยนะกล้อง อันนี้ของมันคู่กันแหละครับผมนี่ อันนี้ภาษาราชานจะเรียก มะนามก้งนะครับผม ท่านเคยเห็นไหมใครเคยกินบ้างครับผมนี่ เครือมันจะมีหนามด้วยนะต้นมันจะมีหนามด้วยนะครับผม เดี๋ยวนี้เลย แบบนี้นะครับผม นี่โอ้ยยังไม่หมด อย่างนี้เลยครับ แล้วก็มีปลาพวงด้วยนะครับผมในปลาพวงสดๆมาด้วยแถมมาด้วย อันนี้ของมันคู่กันนะครับมันต้องย่างแล้วก็ยำใส่กันนะครับผม โอ้โหแบบ สดๆเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวโครชานย่างปลาก่อนนะครับผมครับผม มาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับ เครื่องปรุงก็มีเกลือ ชูรสนะครับถั่วเน่าพริกป่นมะเขือเทศนะครับหอมหัวใหญ่นี่ของคู่กันนะครับผมเดี๋ยวเรามาย่างปลาก่อนนะครับ ครับผม ของอร่อยของอร่อย นี่ วางนี่เลยนะครับ เอาละไปเตรียมเครื่องก่อนนะครับ ครับผม หั่นก่อนเดี๋ยวค่อยไปล้างนะครับผม คนอีสานไม่ได้ทำเยอะนะครับเอาไว้กินหลายครั้ง ว่ามันของอร่อยนะครับเนาะเราเอาตัวนี้ออกโอ้อร่อยมากนะครับคุณผู้ชมดูนี่นะครับ ก็หั่นบางๆนะครับผม ครับผม ล้างน้ำเกลือก่อนนะครับ คุณชันไปล้างน้ำเกลือก่อนนะครับ เตรียมเครื่องก่อนนะครับผมระหว่างที่รอปลา นี่นะก็เมื่อกี้ลืมเอาน้ำมันไว้ข้างล่างมีน้ำมันด้วยนะครับผมตากล้องลืมตลอดเลยช่วงนี้นะครับผม มาใส่หอมหัวใหญ่ก่อนนะครับ หั่นบางๆเลยครับ นี่ครับหอมหัวใหญ่ใส่ไปแล้ว มะเขือเทศนี่มันจะส้มออกส้มๆหน่อยนะครับผม เทศก็ใส่ สองอย่างครับผม ใส่ไว้ครับผม แค่นี้แหละครับ ไปดูปลาก่อนนะครับว่าปลาสุกหรือยังปลากรอนแล้วก็ สุกหรือยังครับผมสุกหรือยัง โอ้โหโอ้สุกแล้วสุกแล้วมา พ่อชาญใช้แค่ตัวเดียวนะครับผม ฉันเอาตัวเดียวนะครับผม โอ้ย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  โอ้ยอันนี้สุกไหมเนี่ยไม่ท่านน่าจะไม่สุกครับผมตัวใหญ่ เดี๋ยวตัวนี้ นี่ปลาพวกนี้ย่างก่อนนะ เดี๋ยวเอาไว้ทำเมนูอื่นต่อไปน้องแมวน้องแมวเอาลูกเอา ใส่นี่นะครับผมอันนี้ก็ เก็บไว้ก่อน นะครับผมปลาใส่ก่อน ปลาไปแล้ว ใส่ด้วยครับเสียดายมันของหายากอันนี้มาจาก รัชฉานเลยนะครับผมนี่ใส่ปลาใหม่ๆแบบนี้นะครับผมใครเคยกินบ้าง โอ้ยร้อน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 โอ้ พอแล้วครับอันนี้ให้น้องแมวด้วยเอาน้องแมวลูก มายำแล้วนะครับผม ใส่น้ำมันนิดหน่อย ลืมเฮ้ยยังไม่ได้เปิดตะกล้องไง <laughs> ครับ แค่นี้ก็พอแล้ว เกลือนะครับผม ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ พริกนะครับผม ถั่วเน่าครับที่ขาดไม่ได้ครับผม เยอะไป แค่นี้แหละ ไม่ต้องใช้ถุงมือ อัตโนมัติ <laughs> ถุงมือโทรศัพท์นะครับผม โอ้ยน่ากินไหมโอ้โหปลาตากล้อง นู่น มาชิมแล้วครับ มาครับผมต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับ ชุดนี้ใครเคยกินบ้างครับผม อร่อยมากครับปีละครั้งก็จะได้กินนะครับผม เมนูนี้นะครับของหายากด้วย จะกินปลา กินแล้วไม่ใช่เหรอเราอ่ะ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม มันมีกลิ่นหอมของถั่วเน่านะครับเนาะ แล้วก็เรามาใส่ปลาใหม่ลง ปลามันเป็นปลาสดๆ ปลาจากธรรมชาตินี่แหละครับผม แล้วก็มันหอม เวลาเรามาย่างไฟเราก็ใส่แบบนี้นะครับ เปรี้ยว ออกเปรี้ยวๆหน่อยนะครับผม อันนี้นะครับผม อร่อยมากครับคุณผู้ชม มาครับ มาครับ ใครที่ยังไม่เคยกินนี่ ถ้าใครกินแล้วจะติดใจนะครับ เดี๋ยวไปกินอาหารลูก ปลาหมดแล้ว <laughs> อร่อยครับผม อร่อยครับผม อร่อยมากครับผม สูตรนี้อร่อยมากครับผม สำหรับคลิปนี้วันนี้ครับคุณผู้ชม ฝากชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ